Look outside. See? See the boat.
มาถึงแล้วครับ ข้ามฟาก Ferry มาเกาะช้างแล้ว
มาจุ๊บจุ๊บมา กินอีกไหม หรือจะกินอันนี้
คุณกฤษดามาชิกชิกกระเดวโย
อันนี้ ไป
เรือเทียบท่าแล้ว เกาะช้าง
ไม่ออก ออกแล้วพี่
รถไฟฟ้าลงเรือฮะ ใช่ ไปเหนือล่องใต้ <coughs> ตอนนี้อยู่ภาคตะวันออก อ่ะ เราจะลงจากเรือแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วใช่ครับ ถึงแล้วถึงแล้วนี่คันหน้าก็จะออกแล้ว แต่ถ้าคันหลังก็ต้องเกานะครับ เรือข้ามฟากก็ เรามา2คนนะครับ แล้วก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งเขาไม่คิด ก็280นะครับ เขาคิดเป็นคนคนละ140เหยียบแผ่นดินเกาะช้าง เราต้องเลี้ยวขวานะครับ ได้เลยครับดูไลฟ์ได้เลยครับคุณอานัท ลงจากท่าเรือข้ามฟาก อ่าวธรรมชาติแล้วเราออกมาแล้วเราเลี้ยวขวานะครับ นำทางโดย Post Taken นะครับนี่คุณกฤษดาบอกอยากไปมั่งเลยนะฮะเอาน้องแมวมาเลย นะฮะเอา Good Cat มาเลยนะ ตอนนี้จะทางชันนิดนึงนะครับมันจะเป็นชันแล้วก็เป็นตัว S นะครับแต่ก็มาได้นะครับ Good Cat ก็มาได้เพราะว่ามันไม่ได้ชันมากนะครับก็ ใกล้เคียงกับไปภูชี้ฟ้าเส้นทางง่ายๆอ่ะครับ แล้วมันก็ไม่ได้ชันยาวขนาดนั้นนะก็สบายๆนะครับตอนนี้แบตเราเหลือประมาณ 51% นะครับ แก๊งรถไฟฟ้ามาบุกเกาะช้างแล้วนะครับนี่ เราก็จะไปพักเซ็นทรานะครับ ที่เป็นที่เกาะช้างนะครับ <coughs> นี่ก็เป็นขึ้นเนินอีกนิดหน่อย โอ้มีหูอื้อนิดนึงนะครับเนี่ยขับขึ้นมา <coughs> กีสัญญาณเน็ตหายนะฮะ ภาพเลยตัดไปเลย แต่ช่วงขึ้นเนินเมื่อกี้เอาเรื่องเหมือนกันนะ ชันเหมือนกันนะ แม่ได้ไฟกลับมา1%เลย ซ้ายขวานี่เหมือนสมุยเลยเหมือนกันเนาะ บรรยากาศนี่เหมือน แถวเฉวงที่สมุยเลยนะครับ ให้หมู เสียงเบาเหรอครับแต่ว่ายังไม่ได้พูดอะไรนะ <laughs> น่าจะเสียงลูก คุยในรถนะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็จะ อย่างที่บอกครับ จะคล้ายๆที่แถวเฉวงที่สมุยนะครับ อาจจะยังไม่ได้คุยอะไรเยอะเพราะว่าเดี๋ยวขับรถดูทางอยู่นะฮะ เดี๋ยว ขับตามกันมานะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ อาจจะยังงงๆ เอ๊ะ อันนี้ไลฟ์อะไรนะครับ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะช้างนะครับ เมื่อกี้ลงเรือ Ferry มาแล้วนะครับ ข้ามมาจากทางที่ตราดนะครับ ก็มาด้วยกันตอนนี้มาทั้งหมด 4 คันนะครับ เป็น MG ZSEV 3 คัน แล้วก็มี Porsche Taycan ขับนำหน้ามาอีก 1 คันนะครับ แล้วก็มีอีก 1 ท่านนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าเขาเอารถน้ำมันมานะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้รถไฟฟ้านะครับ ก็มาตั้งแต่เมื่อวานมารอเรานะครับ ก็จะไปถึงที่พักก็จะมีทั้งหมด 5 ครอบครัวด้วยกันนะครับ 5 คัน อันนี้ 4 คันที่มาวันนี้จะเป็นรถไฟฟ้าหมดเลย เรือ Ferry ข้ามมาก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะครับ ก็สบายๆ เรือใหญ่ก็ไม่ได้โคลงเคลงอะไรมากนะครับ แต่วันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกนิดหน่อย
Thank you. Thank you.
ก็กำลังไปที่พักนะครับ ที่พักเราก็คือเซนทารานะฮะ อยู่ตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวขับตามคันหน้าไป
ไม่เปิด จะยืนมายืน
ถึงแล้วเลี้ยวขวานะครับ ถึงหรือยังไม่รู้แต่เขาเลี้ยวขวา บาราลีบีชรีสอร์ท น่าจะทางเข้าเดียวกัน <coughs> รถไฟฟ้าคันต่อไปจะเป็นอะไรเหรอครับ อันนี้จอง MGEP ไปแล้วครับ1คันนะก็เดี๋ยวให้แฟนใช้นะครับแต่ว่าของตัวเองเดี๋ยว ก็คงยังไม่เปลี่ยนเร็วๆนี้ครับเพราะว่า ก็คันนี้ยังผ่อนไม่หมดนะฮะเดี๋ยวผ่อนหมดก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับว่ามาดูว่า ในอนาคตจะมีอะไรนะครับ อันนี้ถูกทางไหม เปิดไฟฉุกเฉินแปลว่า มากับความชุ่มฉ่ำใช่ครับชุ่มฉ่ำเลย <coughs> ฝนตกเลยวันนี้แต่ไม่เป็นไรนะฮะวันนี้ตกมาเราก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ววันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับหวังว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่ตกนะครับ โอ้โหทางนี่ดูเหมือนไม่น่าจะมาได้เลยนะ ปรากฏว่ากลางเต็นท์ แม่ทางเล็กจริงๆ ใช่เซ็นทาราแน่ปะเนี่ย บาลาลีบีช รีสอร์ท ถึงแล้วนะเซ็นทรารา ข้างหน้านี่เองโลโง่ตัวนี้ Welcome เกาะช้างทรอปิคานารีสอร์ท We are alive.
We are alive คือเรามีชีวิตอยู่ We are alive
We alive.
โอ้ย หัวเราะให้ดีนะ อย่าเพิ่งไป ไปที่นี่ต่อนี่ดูคนกลาง คนถือร่มอันนี้คือ
Just alive.
Umbrella umbrella นะอุ้ย นี่ดูเขากลางร่ม Umbrella เขากางร่มเห็นไหมกางร่ม อดไม่ว่าเลยสียืน เรโซฟาฟาฟา ฟา ฟา ห้องใช่ไหม
มันมีที่จอดไหม
Rainbow down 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 นี่คือที่จอด
ไม่มีที่จอดนะครับ สวัสดีครับ เหนื่อยไหมครับ จากเกาหลีใต้คุณมานพอ๋อจำได้ครับคุณมานพจากเกาหลีใต้ ไม่เหนื่อยครับ ขับมาเรื่อยๆ
รองเท้าก่อนดีกว่า Sit down
แต่ตอนนี้เราไม่มีที่จอด
Sit down. You have to put on your shoes. Oh, white shoes. Where's your shoes? Where are the shoes? Take a look at that. Is the fountain? Fountain. โอ้ย
พูด
เห็นไหม
ชิดซ้ายหน่อย
พีระวังพีต้องอยู่กับแม่
เกาะไว้ก่อนนะเกาะไว้ก่อน
นี่คือจอด
ลงก่อน
พีรอแม่ก่อน ออกไม่ได้เลย ขวางแม่เลย
อ๋อถึงบ้านอาบน้ำเสร็จพอดี โอเค เราถึงที่พักแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว อาจจะหาเวลาเดี๋ยวดูไลฟ์อื่นอีกนะครับ ว่าจะมีอะไรต่อไปมีเด็กมากวนแล้ว โอเค ขอบคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเจอกัน สวัสดีครับ